ก็อันนี้แน่นอนค่ะเด็กปทุมวัน ส่วนสองภาพหลังนี่นะคะภาพแรกเป็นภาพของเอเมซิสตอนหนุ่มๆนะคะ จะเห็นชัดขึ้นมาอีกนิดนึงและให้มาเทียบกับคุณมนู ตอนนี้แก่ตอนนี้ภาพที่เห็นเนี่ยยังหนุ่มกว่าตอนปัจจุบันนะคะเป็นภาพที่หนุ่มกว่าหน่อยนึงแต่เราเห็นเขาหน้าไหมคะมีความเข้าหน้ามีความคล้ายคลึงมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายคลึงกันก็น่าเชื่ออยู่นะคะทีนี้ เขาจบปทุมวันเขาเป็นแค่ช่างไฟฟ้าแล้วรู้กฎหมายได้ยังไงรู้จักตรง นี่ค่ะเป็นภาพปี 17 ที่ลูกสาวคนโตจบมหาลัยขอนแก่นคณะนิติศาสตร์ แล้วก็พอถัดมาประมาณสักปี 22 หรือ 20 ไม่ดิฉันไม่แน่ใจลูกสาวคนที่สองก็จบมหาลัยขอนแก่นอีกเช่นกันแต่เป็นในคณะวิศวกรรมศาสตร์ทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรนี่นะคะแต่นี่แหละค่ะดิฉันมั่นใจว่าลูกสาวคนโตนี่แหละเป็นครู ทางด้านกฎหมายของเอเมซิส ตอนนี้ เขาจบปี 17 นี่มันมาเท่าไหร่แล้วล่ะ7 ปีแล้วเธออาจจะต่อโทแล้วก็อาจจะเป็นอาจารย์สอนอยู่ในคณะนิติศาสตร์อะไรสักที่ใดที่หนึ่งก็เลยเป็นอาจารย์สอนกฎหมายและเอเมซิสก็ ใช้ identity ใช้อะไรใช้โปรไฟล์ของลูกสาวมาบอกเล่าหรือเปล่า ถ้าคุณมนูคือ MI6 จริงๆนะคะ ทีนี้นี่ก็ต้องอยู่ที่ว่าเราก็ต้องหาทางตรวจสอบให้ได้หรือคุณมนูหรือ MI6 จะยอมรับเองแต่ไอตัวที่คุยกับจันสีเนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนว่าคุณต้องมีความสัมพันธ์ผูกพันกันในการทำ ช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยอย่างแน่นอนที่สุดค่ะตรงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะพอดิฉันเข้าไปดูเข้าไปค้นหาลุงมนูแล้วมีความรู้สึกว่าแกเป็นคนแก่จริงๆที่ดูแล้วไม่ใช่คนที่จะคล่องฝังมุกอย่าง IM หรือสามารถจะจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยได้ความเฉียบคมอะไรอย่างเงี้ยดูไม่มีดูจากตรงไหนรู้ไหมคะ Facebook ของแกค่ะ เดี๋ยวตามไปดู ค่ะ คุณมนู นามสกุลเนี้ยนี่นะคะ มี3 Facebook เป็นภาษาอังกฤษแล้ว1เป็นภาษาไทย ใน3ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมีอยู่อันเดียวที่ สดที่สุดใหม่ที่สุดและมีคนติดตามมากที่สุด ไอ้ที่ทุกคนเข้าไปดูกันนั่นแหละค่ะอีก2อันดูเหมือนจะไม่มีความเคลื่อนไหวเป็นลักษณะของการที่ว่าสร้าง Facebook แล้วลืมรหัสคนแก่เป็นอย่างนี้เยอะค่ะมีหลายคนที่สร้าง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 มีหลายอันแล้วก็ทิ้งไปลืมรหัสจะไปปิดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณมนูเนี่ยมีอาการแบบคนแก่เล่น Facebook แล้วก็คือเหมือนกับเพิ่งมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ เพิ่งมาเล่นไม่ได้มีลักษณะของคนที่เชี่ยวชาญพอจะจัดรายการพอจะอะไรอย่างนี้ได้ ก็เลยมองว่าตรงจุดนี้ก็ความเคี่ยวก็ไม่เท่า MI6 แล้วนะคะ และถ้าเป็น MI6 จริงๆ